ครับสวัสดีครับ วันนี้ช่างยศนะครับ ก็มาทำกุญแจ วอลโว เอส แปดสิบ นะครับ อาการคือดอกเก่าลูกค้านะครับ ชิปมันเสียนะครับ มันก็เลยสตาร์ทได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ตอนนี้เราทำดอกใหม่ให้แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปลองเลยครับ ให้ลูกค้าลองเลยครับ
ครับครับครับ
เอสแปดสิบ นะครับ เอส แปดสิบ
ครับสตาร์ทแล้วครับลองมาครับ ตัวมันต้องเข้าคันเร่งมันต้องเหยียบครับ
อ่า ครับ
ผ่านครับ
ครับ เป็นไงครับ ก่อนก่อนหน้านี้มันเป็นอะไรครับอาการ
ก่อนหน้านี้มันเป็นอะไรมันมันสตาร์ทมันมันไม่ไปเลยมันงอกแงกงอกแงกมันไม่ไปเพราะ ไอชิปเนี่ยมันน่าจะเสื่อมคุณภาพมันจะเจ๊ง
ครับ
พอเสร็จแล้วเนี่ยมันสตาร์ทเนี่ยมันมีแต่ไฟขึ้นแงกแงกแงก
ครับ
จนคอกุญแจลูกตาเนี่ยมันจะพังอยู่แล้ว บิดไปบิดมาบิดไปบิดมาโทรศัพท์ไปถามช่าง
<laughs> ครับ
ช่างบอกว่าให้ลูดเกียร์ขึ้นลูดเกียร์ลงอย่างเงี้ยแม่งเกียร์กูก็จะพังไปด้วย
ครับ <laughs> ลองทุกวิถีทางแล้วก็ไม่ติด
ใช่แต่มาเจอช่าง
อ่า
อ่าชัยยศช่างหงยศโอ้ยผ่านเว้ยแค่นี้จบ
ครับ จบ จบแน่นอน
จบครับ
<laughs> อ่ะ เดี๋ยว ถ้า ขอบคุณครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้ วอลโว นะครับ แล้วเหลือดอกเดียวนะครับ แนะนำทำสำรองไว้นะครับ เพราะว่าเวลาถ้าเกิดชิปมันเสียแล้วมันจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ ยังไงก็สอบถามได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า ครับ หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สอง สอง นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สอง สอง นะครับ ช่างยศบริการหนึ่งที่นะครับ ติดแน่นอนนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ